ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับอยู่บริเวณสถานีรถไฟจังหวัดนครปฐมถ้าหันหลังให้สถานีเนี่ยมองตรงไปจะเห็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับเดินออกมาจากสถานีนิดนึงนะครับตรงสี่แยกเลี้ยวไปทางขวาเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปซื้อข้าวเม่ากัน ก็คือจะเป็นของโปรดอย่างหนึ่งของลุงม้านะครับก็เป็นข้าวเม่าทอดนะครับก็เดินมาไม่ไกลจากสถานีรถไฟนครปฐมนะครับจะเจอร้านกล้วยทอดเจนีนะครับอันนี้ร้านเขา มีอย่างอื่นขายด้วยนะครับมีกล้วยทอดข้าวเม่าทอดข้าวเหนียวมะม่วงก็มีแต่วันนี้เราจะมากินข้าวเม่าทอดกัน ร้านนี้ได้รับการันตีจากครัวคุณต๋อยด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ลุงม้าจะมาลองชิมดูว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้ไปถึงที่ร้านเนี่ยประมาณ 8:20 นะครับข้าวเม่ายังไม่ได้ทอดวันนี้ก็เลยได้ถือโอกาสไปถ่ายตอนที่เขากำลังจะทอดข้าวเม่าด้วยนะครับเขาก็จะมีการเตรียมแป้งแล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาตัวกล้วยที่ทำมาเนี่ยครับไปคลุกกับแป้งแล้วก็เอาลงไปทอดนะครับใช้เวลาไม่นานในการทอด เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าทำกันยังไงบ้าง จากที่สอบถามนะครับข้าวเม่าเนี่ยจะใช้เวลาทอดไม่นานแต่ว่าไฟจะค่อนข้างแรงนะครับทอดให้ด้านนอกเนี่ยกรอบแต่ข้างในเนี่ยยังไม่ได้สุกจนเกินไปนะครับรอไม่นานเราก็เรียบร้อยแล้วครับข้าวเม่าของเราวันนี้นี่เดี๋ยววันนี้เราจะซื้อกลับบ้านนะครับอันนี้ ชิ้นละ10 บาทนะครับนอกจากนั้นร้านก็จะมีกล้วยทอดเผือกทอดขายด้วยนะครับ ตอนที่เอากลับมาอย่าปิดปากถุงนะครับเดี๋ยวมันจะอบแล้วมันจะนิ่มนะครับตอนนี้เรามาถึงบ้านและเราก็เอาออกจากถุงเลยสังเกตนะครับว่ามันยังกรอบอยู่เดี๋ยวเราจะมาลองบิให้ดูข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคเดี๋ยวจะมาชิมข้าวเม่าให้ดูนะครับที่เมื่อกี้บริไปแล้วนะครับ อร่อยมาก กล้วยข้างในสุกดีนะครับหวานฉ่ำนุ่มแล้วก็แป้งข้างนอกกรอบอร่อยมาก ร้านนี้นะครับจริงๆมีขายอย่างอื่นด้วยนะครับมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วยนะครับข้าวเหนียวสังขยาก็มีแต่ก็พวกของทอดอย่างเช่นกล้วยทอดเผือกทอดแล้วก็ข้าวเม่าเนี่ยอร่อยโดยส่วนตัวนี่คือชอบกินข้าวเม่ามากนะครับถ้าใครผ่านไปผ่านมานครปฐมก็อย่าลืมแวะนะครับอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้ากับลุงม้าหาเรื่องครับสวัสดีครับ